สวัสดีค่ะ อ่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ได้ยินไหมคะ อ๋อ ที่นี่เขาเปิดให้ใช้บริการยังไงคะเนี่ย <laughs> พอดีเห็นประกาศนะคะ นี่มุ่งตรงมาจากในเมืองเลยนะเนี่ย ก็มากับแฟนนะคะเดี๋ยวอีกท่านหนึงกำลังเดินเดะกำลังมาค่ะ ก็เลยมาเข้ามาสอบถามก่อนว่าที่นี่เขาเปิดใช้บริการยังไงคะ ต้องเสียค่าเข้าไหมหรือยังไง อ่า ที่นี่เขาใช้เปิดใช้บริการยังไงคะ เสียค่าเข้ายังไงเอ่ย
เออมาแล้วจ้าหลังจากที่ไปล้างหน้าล้าง
อ่า
ตาเป็นยังไงบ้างเนี่ย
ฉัน ฉันเพิ่งถามเขาอยู่ว่าเสียค่าบริการยังไง อ๋อทดลองฟรีโอ้ดีจังเลยค่ะทดสอบโอเคค่ะคุณไปเขาบอกให้ทดทดลองฟรีนะคุณได้ยินเปล่า
ทดสอบวันแรกเหรอ
ใช่ใช่ใช่ไปไปไปไอมีแนะนำไหมคะเนี่ย
อืม ดูซิที่มันอะไรยังไงกัน
มีเครื่องอันไหนที่พอใช้งานได้ไหมคะแบบช่วยแนะนำหน่อยค่ะเพิ่งมาเป็นครั้งแรก อ๋อ street workout ก่อนให้ชิน แล้วก็ค่อย weight มา ร่างกายแบบไหนหรอ ก็ อยากให้ร่างกายแข็งแรงก่อนค่ะมันก็ไม่มีอะไรมากเพื่อสุขภาพที่ดีเฉยๆค่ะ
ก็ กายแข็งแรง
กายเป็นแบบไหน อ๋อโอเค street workout ไหน อ๋อ jumping jack โอเคค่ะได้ได้ เดี๋ยวฉันวางกระเป๋าก่อน เดี๋ยวฉันวางกระเป๋าก่อน
คุณว่าไงจัมปิ้งแจ็คใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
เดี๋ยวหาที่ที่ไหนได้บ้างเนี่ย
เอาตรงนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันวางกระเป๋าก่อนนะ เอาตรงนี้ก็ได้ค่ะ โอ้ย ไม่มีแรงต้องออกกำลังกายเอ้ยกินอาหารก่อนนะ <laughs>
ไม่มีแรงอะไรนะ
ไม่มีแรง <laughs>
เอ้า เออ อะ
โอเค อึ๊บเอ๊ะ เอ๊ะ แล้วคุณไม่ออกอะ โอ้ย เหนื่อยนะเนี่ย คุณไม่ออกอะ
ออกแล้ว เฮ้ยแป๊บนะ
โอ้ยเหนื่อยจังเลย ไม่ได้ออกกำลังกายมานานแล้ว <laughs>
นมสดสักสิ กินสักหน่อย
อ๋อ คุณมาเอาน้ำอ๋อคุณกำลังออกอยู่
เฮ้ย
ได้อยู่นี่
เฮ้ยได้อยู่นะ
<laughs> เก่งจังเลยคุณเนี่ย
มีอยู่ ไม่ได้ออกมานาน
อะเดี๋ยวฉันลองอีกรอบนึงแล้วกันเนาะ ฮะ อ๋อ เขามีโปรตีนบาร์กับโปรตีนเชคนะคุณ อะเดี๋ยวฉันออกอีกรอบโอ้พักผ่อนก่อนโอ้ยหมดแรง เดี๋ยวฉันนั่งพักผ่อนก่อนแล้วกันหมดแรง อ๋อ
เออโอเค เออ ไม่ได้ออกมาสักระยะหนึ่งละให้ตายเถอะ เออ40 42แล้ว
ร่างกายยังไม่พร้อมที่จะออกรอบที่สองน่ะฉันต้องนอนเยอะๆกว่านี้น่ะ
อืมโอเค
ร่างกายฉันมันไม่แข็งแรงเหมือนแต่ก่อนนะ
ก็ตั้งแต่วางมือจากวงการตำรวจมาก็ไม่ได้ออกกำลังกายอะไรเท่าไหร่เลย
แล้ว ใช่ค่ะก็นั่นแหละตามนั้นน่ะยิ่งเป็นแม่ค้ายิ่งไม่ได้ออกกำลังกายเลยอะ
ส่วนมาก ไหนนะถ้าเกิดการออกกำลังกายแบบ
อืมลองเป็นอันไหนคะสควอตเหรอ
ว่า
ฉันจะไหวไหมเนี่ย
อ้าว อ๋อด้วยเนี่ย
อ๋อต้องกินอาหารแต่ฉันอิ่มแล้วนี่ อันไหนลองลองดู
ดูนะ
อ่าได้ได้อยู่ โอ้โห
แล้วคุณทำอะไรเนี่ย ทำอะไร
ฉันสควอตไง
สควอตเหรอ
ใช่ก็เขาบอกอยู่คุณทำไมไม่ฟัง
โอ้ยเดี๋ยวนะตรงผมนี่ผมพักใหญ่เลยแป๊บหนึ่ง ดัมปิ้งแจ็คตอนแรกมันยังเหนื่อยไม่หายเลยแป๊บนะ
<laughs> คุณไม่ถอดเสื้อโค้ทออกอะ โรดเวิร์ก
เออ
อื
เออรอเดี๋ยวถอด
ม อะเดี๋ยวกินน้ำกินอาหารก่อน เดี๋ยวหิวไม่มีแรง โรดเวิร์กเหรอ โรดเวิร์ก โรดเวิร์ก อืม วิ่งเพื่อทำให้ อัตราการหายใจอ๋อ ค่าคงทนและแรงเยอะขึ้นโอ้ดีเลยค่ะดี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  ดีเลยดีเลย อ๋อ
โอเค
โอเคค่ะ
ดูซิเป็นยังไง โอเคเราก็เริ่มวิ่งเลยเนาะ รู้ว่ายังไง
หมายความว่าไงอ่ะ ให้วิ่ง ไม่เข้าใจ ให้วิ่งเหรอ โอเควิ่งข้างนอกไปไปไปคุณเราไปวิ่งกัน
อ่ะ
เดี๋ยวคุณ <laughs> คุณจ็อกกิ้งแล้วใช่ไหม โอ้โห
อ้าวเข้าไปไหนแล้ว
อุ้ย
อ้าวคุณ
เขาไปทางซ้ายค่ะออกไปซ้าย โอ้รถวิ่งนะคุณมา
คุณ
หืม
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
แล้วคุณไม่วิ่งอ่ะ
เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวผมวิ่งว่าหลายคนนี่เนี่ยให้ตายเลย
<laughs> ก็คุณเป็นผู้ชายคุณก็ต้องวิ่งไวกว่าสิ เอ้ย โอ้ยเหนื่อยเลย อ๋อ อืม อืมอย่างนี้นี่เอง โอเคค่ะขอบคุณที่ให้คำแนะนำนะคะผมเข้าใจเยอะเลยนะ โอเค คุณ คราวหลังเราต้องออกกำลังกายบ่อยๆแล้ว
ไป
<laughs> เริ่มจากจ็อกกิ้งก่อนนะ
โอเค
อ๋อเปิดเครื่องเล่นโอ้ อ๋อโอเคค่ะครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาออกกำลังกายกันนะคุณ <laughs> สนุกดีจังเลยอะ
ไม่ล้างล้างตารอบหนึ่งนะเออที่นี่ห้องน้ำอยู่ทางไหนเนี่ยว่าจะล้างหน้าล้างตาสักหน่อย อ๋อตรงนี้ดี อ๋อโอเค ขอบคุณมากครับขอบคุณมากผมจะได้ล้างหน้าล้างตาก็ เออ ครับครับ
โอเคค่ะ
มาเนี่ยจ้าหลังจากที่ไปล้างหน้าล้างตามา
ไป กลับกันเถอะค่ะ
เดี๋ยวนะแล้วเขาทำอะไรบนนั้นเนี่ย
หึ
โน่นอ่ะ ไม่ละ
เขาจะต่อยมวยอะ
นั่นมันสังเวียนเอาไว้ต่อยมวยนี่หว่า อืม
อืม คุณสนใจด้วยเหรอ อ๋อศิลปะการต่อสู้โอ้โห
อืม
อืม โอ้ โอ้ เยอะจัง น่าสนดีนะคะ คุณว่าไหม โอเคค่ะ <laughs> โอเคค่ะโอเคค่ะ
โอเค
ครับผม
ถือว่าหลายอย่างน่าสนใจ
เจอกันนะครับ
แล้วเจอกันค่ะ
จ้า Let's roll กันเดี๋ยวจะได้กลับกัน
ไป กลับกันค่ะ ไปกลับกัน
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณมากค่ะ ไปไปกลับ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 
เอากัน นะครับ
กลับกลับ
โอ
โอ้ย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 
เคมา
โอ้ยตาฉันหน่วง ออกจากตรงนี้ก่อนเธอจะ
กลับไหวไหมเนี่ย
<laughs> ตาฉันหน่วง โอ้ยคอยยัง
เป็นอะไรหน่วงเลยใช่ไหม
คอย คอยยังชั่วหน่อยออกมาข้างนอกแล้ว เดินอย่างกับ slow motion เลย
สโลโมชั่น
เอา
โอ้ต่อยรถ
โอ้โหคุณต่อยรถ ปะปะปะ คุณต่อยรถเลย
ไม่อยากก็รู้ว่าประตูรถผมต่อยได้ก็สามารถต่อยได้
<laughs> เรียบร้อยโอเค รู้กัน โชคดีครับขอบคุณที่รับชมนะเจอปิดแล้ว <laughs> เจอปิดแล้วครับ